โปโปโปอะเพลงพี่วันเพลงนั้นน่ะอ๋อของปาของ่ออ๋ออ๋อร้องะไรอ่ะใช่ป่ะใช่ป่ะเพงนั้นใช่ป่ะไม่ใช่เดินแล้วมาเดินไปเดินมาเดินไเดินาเดินนมานไเดินมาเดินไปเดิมเดินไปเกดไปไ่าดนไดนด

ไม่เป็นไรนี่ป่ะพี่